เด็กผีเตรียมตัวครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปล้างอายกันที่เซลเฮิร์สพาร์คบ้านคริสตัลพาเลซครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันนี้ครับ เจ้าบ้านอย่างทางด้านของคริสตัลพาเลซครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมเยือนอย่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้ครับผมต้องบอกเลยว่าทางด้านเจ้าบ้านอย่างคริสตัลพาเลซเนี่ยเป็นของแสลงของปีศาจแดงเลยก็ว่าได้ ในฤดูกาลที่แล้วเจอกันมาครับโหเท่ากับแมนยูเนี่ยยังไม่เคยชนะได้เลยในการเจอกันในฤดูกาลที่แล้ว แพ้ทั้งไปและกลับครับ แต่วันนี้กับวันนั้นบอกเลยว่าไม่เหมือนกันแล้วครับ ซึ่งทางด้านของฟอร์มเจ้าบ้านอย่างคริสตัลพาเลซครับในลีกพวกเขายังไม่ชนะใครเลยครับ เกมแรกก็แพ้คาบ้านส่วนอีก 2 เกมเนี่ยก็จบเสมอไปทั้ง 2 เกมครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างปีศาจแดง ต้องบอกว่าตั้งแต่เอาชนะเซาแธมป์ตันมาได้ในลีกครับ3-0 ล่าสุดครับอย่างที่เราทราบกันดีในฟุตบอลลีกครับก็เพิ่งถล่มด้านของบัลลี่มา7-0ครับวันนี้ต้องบอกว่าลูกทีมของเอริกเทนฮากกำลังอยู่ในช่วงที่มั่นใจครับ3ประสานแนวรุกครับไม่ว่าจะเป็นด้านของมาคาแรชฟอร์ดครับโจชัว